SCG ผนึก Microsoft Transform สู่องค์กรดิจิทัลครบวงจร เร่งตอบโจทย์ลูกค้าตรงใจฉับไวล้ำเทรนด์ด้วยนวัตกรรมเพื่อโลกอนาคต วันที่ 7 มิถุนายน 2565 SCG และ Microsoft ประเทศไทย ประกาศผนึกกำลังเพื่อยกระดับศักยภาพของ SCG สู่องค์กรดิจิทัลครบวงจร มุ่งมอบประสบการณ์ที่ตรงใจฉับไวล้ำเทรนด์ยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้า ด้วยนวัตกรรมดิจิทัลระดับโลก ที่เสริมความรวดเร็วในการบริการ เพิ่มความเข้าใจในความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของลูกค้า พร้อมขยายขีดความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมและโซลูชันใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อเทรนด์ในยุคหน้า ภายใต้แนวคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมสู่อนาคต Building New Frontiers of Innovation ในความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ตลอดระยะเวลา 5 ปีข้างหน้านายรุ่งโรจน์ รังสิโยภาสกรรมการผู้จัดการใหญ่ SCG เปิดเผยว่าความร่วมมือครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของ SCG ในการทำ Digital Transformation เพื่อพัฒนาศักยภาพธุรกิจให้สามารถยกระดับความเป็นอยู่ของผู้คน สอดรับกับยุคดิจิทัลที่มีทางเลือกหลากหลาย และสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
ซึ่งการที่ SCG เนี่ยเอาเรื่องของ Digital Transformation มาใช้ในการดำเนินงานเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถที่จะผ่านจนมาถึงจุดที่เราเป็นแบบนี้ได้ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องซึ่งเราไม่ได้หยุดอยู่ณวันนี้ ตลาดมีการพัฒนา ในแง่ของเราซึ่งเราเซิร์ฟตลาดเนี่ยก็มีการพัฒนา ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นเนี่ยคือเรื่องของการที่เอาดิจิทัลมาใช้ในการที่เสริมเรื่อง solution เสริมเรื่องผลิตภัณฑ์
ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าเราจะทำงานอะไรเนี่ยตอนนี้เราทำงานบนออนไลน์ทั้งหมด มันก็จะมีเทคโนโลยีที่สูงขึ้น สูงระดับไหนก็คือว่าเราอาจจะเคยเจอนะฮะเช่นเรากดคำนวณ เราสั่งโปรแกรมให้คำนวณปรากฏว่ามันหมุนหมุนอยู่นั่นแหละ ก็คือการคำนวณมันใช้เวลายาวนานมากเกินไป เพราะว่ามันมีตัวแปรค่อนข้างเยอะ แบบนี้เราต้องมาใช้เทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของ quantum computing ความสามารถในการคำนวณหรือเทคโนโลยีในการคำนวณมันรวดเร็วมาก ยกอย่างเช่น สินค้าอย่างหนึ่งของ SCG เราควรจะต้องเก็บไว้ที่ไหน รถขนส่งของเราควรจะอยู่ที่ไหนทำยังไงให้ตัวแปรต่างๆ ทั้งในแง่ของสินค้าซึ่งมีหลายแสนรายการอย่างเงี้ยมี warehouse อยู่ทั่วประเทศทำยังไงถึงจะหาเส้นทางที่เหมาะสม การคำนวณหาจุดที่เหมาะสมเหล่านี้ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเหล่านี้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้
นายธนวัฒน์สุธรรมพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า Microsoft เชื่อว่าเทคโนโลยีจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตและสังคมได้ดีที่สุด เมื่อถูกนำไปใช้โดยผู้ที่มีความเข้าใจในความต้องการ โอกาส ความท้าทายของผู้คนได้ลึกซึ้งที่สุด ด้วยเหตุนี้เราจึงพร้อมเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับ SCG ด้วยนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ใน 3 ด้านใหญ่ ๆ ได้แก่ เพิ่มความตรงใจ การนำเสนอผลิตภัณฑ์และข้อมูลสินค้าที่ตรงกับความต้องการเฉพาะตัวของลูกค้าแต่ละคน ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยปัญญาประดิษฐ์ เสริมความฉับไวในทุกก้าวของการดำเนินงาน ได้นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และ Metaverse มาผสานเครื่องจักรคน และกระบวนการทำงานเข้าด้วยกันทำให้บริหารจัดการกระบวนการผลิตได้รวดเร็ว ปลอดภัย รู้ทันความเสี่ยงในการผลิตล่วงหน้าเพื่อรับมือได้ทัน และต่อยอดความล้ำเทรนด์เพื่อตอบสนองความต้องการใหม่ๆ ในอนาคต ด้วยการยกระดับกระบวนการพัฒนานวัตกรรมให้รวดเร็ว และสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ดียิ่งขึ้น
เราสามารถให้ช่วย SCG เนี่ยเลือกให้ตรง Product ในความต้องการของลูกค้า หรือแม้กระทั่ง AI เนี่ยสามารถ predict ได้ด้วย ว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยคืออะไร เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก่อนเลยครับ การที่เราจะไปตอบโจทย์ให้ตรงใจเนี่ยมีเทคโนโลยีอย่าง AI มีเทคโนโลยีในเรื่องของ Data และอื่น ๆ ที่จะเข้ามาช่วย support นะครับนี่คือ 3 เรื่องสำคัญที่เราจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาตอบโจทย์ในเรื่องของตรงใจฉับไว แล้วก็ล้ำเทรนด์
ภายใต้ความร่วมมือนี้ Microsoft ยังพร้อมให้การสนับสนุนแบบครบวงจร เพื่อรองรับการปรับใช้นวัตกรรมดิจิทัลในทุกภาคส่วนของ SCG ด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือของ Microsoft ที่เป็นรากฐานสำคัญในการปฏิบัติงาน ที่จะทำงานสอดประสานไปกับแนวทาง ESG 4+ มุ่ง Net Zero Go Green Lean เหลื่อมล้ำย้ำความร่วมมือภายใต้ความเป็นธรรมโปร่งใสของ SCG เพื่อบรรลุเป้าหมายความยั่งยืนโลก ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจ และพัฒนาผลิตภัณฑ์โซลูชันใหม่ๆ ด้วยนวัตกรรมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ